เวลาเราพูดถึงอุบัติเหตุบนท้องถนน ภาพแรกที่ลอยขึ้นมาในหัวเลยก็คืออะไรครับ คนขับประมาท คนขับเมา ใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมบอกว่าต้นตอของปัญหามันอาจจะไม่ได้อยู่ที่คนอย่างเดียวล่ะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจมุมมองใหม่ ที่จะเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนของเราไปเลย โดยจะหันมามองที่วิศวกรรมแทนครับ คำถามนี้นะครับสำคัญมากจริง ๆ เพราะว่าคำตอบที่เราได้ยินกันจนชินหูว่าคนขับผิดเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ทำให้ถนนบ้านเราปลอดภัยขึ้นอย่างแท้จริงก็ได้ครับ ครับตามตำราที่เราเรียนกันมาเลย ก็มักจะบอกว่าอุบัติเหตุเกิดจาก 3 ปัจจัยหลักๆ นี่แหละครับ คือคน รถ แล้วก็ถนน ซึ่งแนวคิดนี้ก็เป็นพื้นฐานความเข้าใจของพวกเรามานานหลายสิบปีแล้ว แล้วก็อย่างที่เห็นในภาพนี้เลยครับ แม้ว่าปัจจัยมันจะมี 3 อย่างนะ แต่พอเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจริงๆเนี่ย โอ้โห นิ้วแทบทุกนิ้วก็จะชี้ไปที่คนขับเป็นหลักเลย สัดส่วนมันสูงมากจริง ๆ ในขณะที่เรื่องของตัวรถหรือสภาพถนนเนี่ยกลับถูกพูดถึงน้อยกว่ากันเยอะเลยครับ แล้วการโทษคนขับแบบนี้มันเป็นระบบที่บกพร่องหรือเปล่า เราลองมาตั้งคำถามกับแนวทางปัจจุบันที่เราใช้กันอยู่ดูครับ และนี่คือภาพสะท้อนของปัญหาที่ผู้เชี่ยวชาญเขาสรุปเอาไว้เลยนะครับว่า แนวทางที่เราทำกันอยู่เนี่ยมันเป็นเหมือนนโยบายแบบกระท่อนกระแท่นที่ลอกกันไปลอกกันมา คือมันฟังแล้วเจ็บนะครับ มันเหมือนกับว่าเรากำลังวนอยู่ในอ่างแก้ปัญหาแบบเดิมๆที่ไม่ได้ไปถึงต้นตอของมันจริง ๆ แล้วปัญหานี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะ 33 ปีครับ เป็นเวลากว่า 30 ปีแล้วที่ประเทศไทยพยายามจะมีหน่วยงานกลางมาดูแลเรื่องนี้แบบจริงจัง แต่ก็นั่นแหละครับ ถึงเราจะมีผู้เชี่ยวชาญเก่งๆ เยอะแยะไปหมด แต่นโยบายที่มันขับเคลื่อนด้วยข้อมูลจริง ๆ จังๆ เนี่ย มันก็ยังไม่เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมสักที ทีนี้เราจะเห็นภาพชัดขึ้นเลยครับว่าเรากำลังพูดถึงวิธีคิด 2 แบบที่มันต่างกันคนละขั้วเลย ฝั่งซ้ายเนี่ยคือมุมมองแบบนักกฎหมาย ซึ่งจะมองย้อนหลัง คือรอให้เรื่องมันเกิดก่อนปั้ง เกิดอุบัติเหตุ แล้วค่อยมาหาว่าใครผิด จะได้ลงโทษถูกคน แต่อีกฝั่งหนึ่งคือมุมมองแบบวิศวกรครับ อันนี้จะมองไปข้างหน้าเลย คือคิดว่าจะทำยังไงให้ระบบทั้งหมดเนี่ยมันปลอดภัยตั้งแต่แรก เพื่อไม่ให้ความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้เลยต่างหาก เอาละครับ มาถึงหัวใจของเรื่องในวันนี้กัน เราจะลองเปลี่ยนมุมมองใหม่หมดเลยทำให้รถเป็นพระเอก นี่คือจุดเปลี่ยนที่เราจะหันมาโฟกัสที่เทคโนโลยียานยนต์กันครับ เทคโนโลยีที่ว่านี้เขาเรียกว่า ADA หรือชื่อเต็มๆก็คือ Advanced Driver Assistance System นะครับ พูดง่ายๆมันคือระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง ถ้าใครเคยได้ยินเรื่องระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ หรือว่ารถที่มันเตือนเวลาเราขับออกนอกเลน นั่นแหละครับคือ ADA เลย มันเหมือนมีผู้ช่วยอัจฉริยะนั่งไปกับเราด้วย คอยระวังภัยให้ตลอดเวลาเลยครับ แล้วคำถามคือทำไมต้องเริ่มที่รถ คือตรรกะมันง่ายมากๆเลยครับ ข้อแรกเลยนะ ถ้าไม่มีรถก็ไม่มีอุบัติเหตุถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวรถเนี่ยแหละคือจุดเริ่มต้น ต่อมาคือตัวรถเองก็ต้องถูกสร้างให้ปลอดภัยตั้งแต่ในโรงงานเลย ไม่ใช่มาลุ้นเอาดาบหน้า แล้วก็ต้องมีการตรวจสภาพสม่ำเสมอ อันนี้ก็สำคัญ และที่สำคัญที่สุดในยุคนี้เลยคือข้อ 4 ครับ เทคโนโลยีป้องกันการชนเนี่ยมันต้องกลายเป็นของมาตรฐานที่ติดมากับรถทุกคัน ไม่ใช่เป็นออปชั่นเสริมราคาแพงอีกต่อไป ทั้งหมดนี้ก็เพื่อจะนำไปสู่เป้าหมายสุดท้ายในอนาคตครับ นั่นก็คือรถยนต์ที่ขับเคลื่อนได้ด้วยตัวเอง ซึ่งมันจะช่วยกำจัดความผิดพลาดของมนุษย์หรือ human error ออกไปได้เกือบทั้งหมดเลย และแนวคิดแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันในหนังไซไฟนะครับ แต่มันกำลังจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของโลกแล้ว และลองไปดูกันดีกว่าว่าประเทศอื่นๆ เขาทำเรื่องนี้ไปถึงไหนกันแล้ว ดูอย่างประเทศมหาอำนาจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา จีน หรือแม้แต่เจ้าพ่อเทคโนโลยียานยนต์อย่างญี่ปุ่น ทุกประเทศเหล่านี้เขาออกกฎหมายกำหนดนโยบายที่ให้ความสำคัญกับมาตรฐานความปลอดภัยของตัวรถมาเป็นอันดับแรกเลย เพราะเขารู้แล้วว่านี่แหละคือวิธีป้องกันอุบัติเหตุที่ได้ผลที่สุด เพราะฉะนั้นหลักการของเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันชัดเจนแล้วก็ทรงพลังมากๆเลยครับ คือแทนที่เราจะรอรับมือกับความสูญเสียหลังเกิดอุบัติเหตุ เราเปลี่ยนมาเป็นการป้องกันไม่ให้การชนมันเกิดขึ้นตั้งแต่แรกเลย ด้วยการออกแบบระบบที่ปลอดภัยกว่า โดยมีรถยนต์เป็นหัวใจสำคัญ เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็นำเรากลับมาสู่คำถามที่สำคัญที่สุดครับ ในเมื่อโลกกำลังมุ่งหน้าไปในทิศทางนี้ แล้วประเทศไทยล่ะ แล้วคนไทยล่ะ เราจะเลือกเดินทางไหนกันต่อ นี่คือคำถามที่เราทุกคนต้องช่วยกันหาคำตอบครับ